หน้า สองร้อยหกสิบสอง ค่ะ รูปแบบที่ห้านะคะ กลุ่มเดียววัดหลายครั้งแบบอนุกรมเวลาค่ะ รูปแบบนี้นะคะจะคล้ายกับรูปแบบที่สองค่ะ ต่างกันตรงที่การวัดก่อนการทดลองและหลังการทดลองหลายๆครั้งนั้นเป็นระยะระยะโดยใช้เครื่องมือชนิดเดียวกันนะคะ รูปแบบการวิจัยคุณเห็นไหมดังภาพ กลุ่มทดลองจะประกอบไปด้วย โอ หนึ่ง ไปที่ โอ สอง ลูกศรชี้ไปที่ โอ สาม ไปที่ลูกศรชี้ไปที่ โอ สี่ นะคะ แล้วอยู่ตรงกลางของการทดลองกลุ่มทดลองนั่นก็คือ X นะคะ แล้วก็จาก X จะมีลูกศรชี้ไปที่ โอ ห้า ลูกศรชี้ไปที่ โอ หก ลูกศรชี้ไปที่ โอ เจ็ด และลูกศรชี้ไปที่ โอ แปด นะคะ วิธีการวิจัยรูปแบบที่ห้าจำแนกได้สี่ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือคุณจะต้องกำหนดกลุ่มตัวอย่างเข้าสู่กลุ่มทดลองนะ แล้วก็วิธีการวิจัยขั้นที่สองค่ะ คุณจะต้องวัดหรือสังเกตก่อนการทดลองหลายๆครั้งแหละนะ แล้วก็เป็นระยะระยะด้วยล่ะนะคะ แต่ว่าในแต่ละระยะนั้นให้ห่างกันพอสมควรนะคุณนะ วิธีการวิจัยขั้นตอนที่สามค่ะ ให้คุณให้สิ่งทดลองกับกลุ่มตัวอย่างนะจ๊ะ แล้วก็วิธีการวิจัยข้อที่สี่คุณจะต้องวัดหรือสังเกตตัวแปรตามค่ะ หลังการทดลองหลายๆครั้งนะคุณนะ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ เช่นเดียวกันเลยค่ะ จะต้องมีระยะเวลาพอสมควรเพื่อที่จะวัดก่อนและก็หลังค่ะ แนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบที่ห้า กลุ่มเดียววัดหลายครั้งแบบอนุกรมเวลานะคะ สามารถที่จะจำแนกแนวการวิเคราะห์ข้อมูลออกได้เป็นสองลักษณะด้วยกันค่ะคุณ ลักษณะที่หนึ่งค่ะ ถ้าข้อมูลมีจำนวนไม่มากนักนะคะ ใช้วิธีเขียนกราฟของผลการวัดแล้วพิจารณาความเปลี่ยนแปลงของแต่ละชุดในกราฟ และเปลี่ยนแปลงความแตกต่างของค่าการวัด โอ สี่ กับ โอ ห้า โดยใช้การทดสอบค่า T ได้เลยนะคะ หรือว่า T-test นั่นเอง แนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลข้อที่สองค่ะ ถ้าข้อมูลมีจำนวนมากนะคุณนะ และตัวแปรตามมีระดับการวัดอยู่ในระดับอันตรภาค หรือระดับอัตราส่วน คุณสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้วิธีอนุกรมเวลาได้ด้วยนะจ๊ะ ลักษณะของผลการวัดนะคะ ที่ผู้วิจัยสามารถที่จะพิจารณาผลนะคะของสิ่งทดลองเป็นยังไง คือเราจะดูที่ว่าตัวแปรตามของเขาเนี่ยค่ะมีลักษณะต่างๆกันได้อย่างดีไหมนะ แล้วก็บางกรณีคุณจะต้องสังเกตดูว่าเห็นภาพชัดเจนไหมว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามนั้นนะคะ เกิดขึ้นจากการให้สิ่งตัวอย่างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในแต่ละบางกรณีเนี่ยก็จะมีแนวโน้มว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามนะคะ น่าจะเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ ดังภาพไหมนะคะ คุณจะเห็นดังภาพนะคะ เส้นต่างๆนั้นเขาจะมีแบ่งเป็นแกนตั้งจะเป็นผลการวัดตัวแปรตามนะคะ ส่วนแกนนอนนั้นนะคะ ก็จะเป็นผลการวัดโอกาสต่างๆ ที่เป็นกลุ่มทดลองที่เราจะใช้ในส่วนการวัดเนาะ ซึ่งตารางนี้นะคะ แสดงถึงแบบของผลการวัดตัวแปรตามที่อาจเป็นไปได้ค่ะ จำแนกเป็น A B C D สังเกตในรูปของเส้นนะคะ เขาจะมีการบ่งบอกถึงในส่วนของข้อมูลลักษณะต่างๆของผลการวัดค่ะ จากภาพนะคะ คุณจะเห็นเส้นกราฟ A แสดงถึงผลการวัดคงที่นะคะก่อนให้สิ่งทดลองและเมื่อให้สิ่งทดลองแล้วนะคะคุณเห็นผลไหมเขาจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวแปรตามต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานนะคะส่วนเส้นกราฟ B คุณเห็นไหมคะแสดงถึงผลการวัดที่คงที่ก่อนให้สิ่งทดลองค่ะและเมื่อให้สิ่งทดลองแล้วตัวแปรตามเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเมื่อเวลาผ่านไปอิทธิพลของสิ่งทดลองจะหมดไปตัวแปรตามกลับมีลักษณะเหมือนเดิมค่ะเช่นเดียวกับก่อนให้สิ่งทดลองคุณเห็นไหมคะในกราฟ B นะต่อมาเส้นกราฟ C และเส้นกราฟ D นะคะไม่แสดงถึงอิทธิพลของสิ่งทดลองที่มีต่อตัวแปรตามค่ะจะเห็นว่าตัวแปรตามนะคะจะมีแนวโน้มเนาะที่จะเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะที่คุณเห็นนะในส่วนของการเปลี่ยนอาจจะเนื่องมาจากนะคะปัจจัยภายนอกอื่นๆนะคะเช่นอะไรเหตุการณ์แทรกหรือว่าวุฒิภาวะนะเป็นไปได้ไหมรวมไปถึงอะไรคะการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเนาะซึ่งไม่อาจสรุปได้ว่าเกิดจากการให้สิ่งทดลองนะคะแล้วก็กราฟการวัดของผลตัวแปรตามจากการวิจัยรูปแบบนี้จะช่วยป้องกันมิให้เกิดการสรุปผิดพลาดแม้ผลการวิเคราะห์จะมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะข้อดีละครูสองข้อค่ะข้อดีที่หนึ่งการวิจัยรูปแบบนี้เป็นการศึกษาระยะยาวค่ะทำให้ผู้วิจัยสามารถที่จะประเมินลักษณะการเปลี่ยนแปลงตัวแปรตามได้ละเอียดชัดเจนข้อดีข้อที่สองค่ะผู้วิจัยสามารถศึกษาแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามได้จากกราฟนะคะเพื่อให้ได้เปรียบเสียเปรียบมีข้อจำกัดสองเช่นเดียวกันค่ะเมื่อมีข้อดีสองก็จะมีข้อจำกัดสองข้อจำกัดให้สองข้อมีอะไรบ้างข้อจำกัดข้อที่หนึ่งค่ะการวิจัยรูปแบบนี้นะคะอาจจะขาดความตรงภายในอันเนื่องมาจากอะไรครูอันเนื่องมาจากเหตุการณ์แทรกค่ะวุฒิภาวะหรือความลำไม่ตรงนะคะหรือว่าความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างค่ะและก็การขาดกลุ่มควบคุมมาเปรียบเทียบเนาะข้อจำกัดข้อที่สองมีการวิจัยนะคะที่อาจแทรกนะคะหรือว่าการวิจัยแบบนี้รูปแบบนี้นะอาจจะขาดความตรงภายนอกได้เนื่องจากอะไรครูเนื่องจากปัจจัยของอิทธิพลไงคุณปัจจัยอะไรเนื่องจากปัจจัยของอิทธิพลร่วมระหว่างการวัดหลายๆครั้งอะคุณนะจะใช้เครื่องมือนะคะเดียวกันในการวัดหลายๆครั้งถูกไหมแน่นอนค่ะจะมีอิทธิพลกับการวัดครั้งแรกครั้งหลังแน่นอนนะนี่คือข้อจำกัดเขาทีนี้การนำไปใช้เป็นยังไงในส่วนของการวิจัยรูปแบบนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะประเมินลักษณะของตัวแปรตามได้นะคะได้ละเอียดและก็ชัดเจนกว่าการวิจัยเชิงกึ่งทดลองแน่นอนนะคะเพราะว่ารูปแบบอื่นๆเนี่ยนอกจากที่มีการวัดหลายครั้งก่อนและหลังการทดลองถูกไหมการนำรูปแบบการวิจัยนี้ไปใช้เนี่ยผู้วิจัยนะคะก็จะคำนึงถึงในเรื่องของสิ่งต่อไปนี้สองสิ่งด้วยกันสิ่งแรกนะคือระยะเวลาในการทดลองแล้วก็สิ่งที่สองคือเครื่องมือวัดระยะเวลาในการทดลองเป็นแบบไหนครูก็คือการใช้เวลาในการวัดก่อนและก็หลังหลายครั้งอะค่ะซึ่งแต่ละครั้งนี่ก็จะต้องทิ้งช่วงถูกปะไม่ไม่ใช่แบบว่าเก็บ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 เร็วๆอะว่าผล ก็จะได้ไม่ดีถูกไหมแล้วก็จะมีความคลาดเคลื่อนสูงดังนั้นระยะเวลาในการทดลองควรจะเป็นไงคะมีช่วงห่างพอสมควรเนาะแล้วก็ทิ้งช่วงเขาเรียกว่าทิ้งช่วงระยะเวลานะคะที่จะวัดครั้งต่อไปได้แล้วก็คำนึงถึงอะไรช่วงเวลาให้กับสิ่งทดลองด้วยเนาะเครื่องมือวัดค่ะส่วนเครื่องมือวัดนี่นะคะที่มีการนำไปใช้เนี่ยผู้วิจัยนักวิจัยนักศึกษาคุณนะคะจะต้องเลือกเครื่องมือในการทดสอบบางอย่างไม่ควรใช้เครื่องมือชุดเดียวกันควรมีเครื่องมือวัดหลายๆชุดค่ะหน้าสองร้อยหกสิบสี่นะคะรูปแบบที่หกค่ะสองกลุ่มวัดหลายครั้งแบบอนุกรมเวลานะคะการวิจัยรูปแบบนี้คล้ายกับรูปแบบที่ห้าเลยโดยเพิ่มกลุ่มควบคุมขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบผลการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามกับกลุ่มทดลองรูปแบบการวิจัยนะคะจะเป็นดังที่คุณเห็นโอเคปะมีกลุ่มทดลองนะคะมี x อยู่ตรงกลางในกลุ่มทดลองหนึ่งนะคะส่วนกลุ่มทดลองสองตัวอื่นเหมือนกันหมดเลยแต่ขาด x ไปคุณเห็นไหมสังเกตเห็นป้าวิธีการวิจัยนะคะของรูปแบบที่หกเนี่ยจำแนกได้สี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกค่ะคุณจะต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มจากประชากรให้กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทดลองแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมนะวิธีการที่สองนักวิจัยจะต้องวัดหรือว่าสังเกตก่อนการทดลองนะคะว่าทั้งสองกลุ่มนี้เป็นระยะระยะแต่ละระยะนั้นนะคะห่างกันพอสมควรไหมนะคุณต้องดูนะคุณต้องให้มีระยะเวลาห่างกันพอสมควรเนาะแล้วก็วิธีการวิจัยขั้นตอนที่สามค่ะให้คุณให้สิ่งทดลองกับกลุ่มทดลองเพียงกลุ่มเดียวไม่ให้กับกลุ่มควบคุมนะคะหรืออาจให้สิ่งทดลองที่แตกต่างกับกลุ่มควบคุมเนาะตรงนี้ชัดเจนนะคะคุณเคลียร์นะแล้วก็วิธีการวิจัยขั้นตอนที่สี่ค่ะวัดหรือสังเกตตัวแปรตามหลังการทดลองของทั้งสองกลุ่มหลายๆครั้งเป็นระยะระยะเช่นเดียวกับการวัดก่อนการทดลองนั่นเองค่ะรูปแบบที่หกค่ะสองกลุ่มวัดหลายครั้งแบบอนุกรมเวลานะคะมีแนวการวิเคราะห์ข้อมูลแบบไหนตรงนี้นะคะคุณสามารถที่จะใช้หลักเกณฑ์หลักการเดียวกันกับรูปแบบที่ห้าได้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยการเพิ่มการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมเข้าไปไงโอเคไหมนะคะแล้วก็ข้อดีของเขามีสองข้อนะคะข้อดีข้อแรกเนี่ยการวิจัยรูปแบบที่หก สองกลุ่มวัดหลายครั้งแบบอนุกรมเวลาเนี่ยนะคะข้อดีของเขาข้อแรกก็คือการวิจัยรูปแบบนี้นะคะมีกลุ่มควบคุมเปรียบเทียบกับกลุ่มทดลองเนาะแล้วก็ทำให้อะไรทำให้ช่วยลดปัญหาความคลาดเคลื่อนของความตรงภายในเกี่ยวกับเหตุการณ์แทรกอะค่ะข้อดีข้อที่สองนะสามารถตรวจสอบปฏิสัมพันธ์ระหว่างความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างแล้วก็วุฒิภาวะได้นะข้อจำกัดค่ะสองข้อข้อจำกัดแรกจะเป็นการวิจัยรูปแบบที่หกเนี่ยนะแม้ว่าจะมีกลุ่มควบคุมเปรียบเทียบนะคะกับกลุ่มทดลองแล้วถูกไหมแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความตรงภายในคือความลำเอียงในการเลือกตัวอย่างการถดถอยทางสถิติการขาดหายไปของตัวอย่างนะแล้วก็ข้อจำกัดข้อที่สองก็คือการวัดได้หลายครั้งนะคะคุณก่อนแล้วก็ทดลองถูกปะมีการวัดหลายครั้งก่อนทดลองอ่ะอาจจะมีอิทธิพลแม้คุณว่าที่จะมีผลสืบเนื่องให้สิ่งทดลองทำให้สรุปผลอ้างอิงไปยังประชากรทั่วไปได้ไม่เต็มที่ถูกไหมการนำไปใช้ล่ะเรามองที่สองประเด็นนะคะการนำรูปแบบนี้ไปใช้ผู้วิจัยจะต้องคำนึงถึง สิ่งต่อไปนี้เลยคือ สอง ข้อ ข้อแรกระยะเวลาในการทดลองนะคะ เนื่องจากจะต้องวัดหลายครั้งถูกไหมการวัดแต่ละครั้งต้องทิ้งช่วงเวลา แล้วต้องคำนึงถึงระยะช่วงนะคะ ระยะเวลาช่วงให้สิ่งทดลองด้วยเนาะแล้วก็การนำไปใช้ข้อที่สองที่คุณควรต้องคำนึงถึงก็คืออะไรคะ ในเรื่องที่สองนี่จะเป็นเรื่องของเครื่องมือวัดไงการนำไปใช้เครื่องมือวัดนะคะ ไม่ควรใช้เครื่องมือวัดชุดเดิมวัดหลายๆครั้งถูกปะคุณจะต้องมีเครื่องมือวัดหลายๆชุดเนาะเนี่ยประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องคำนึงถึงมีระยะเวลาในการทดลองแล้วก็มีเครื่องมือวัดนะ หน้า สองร้อยหกสิบห้า ค่ะ รูปแบบที่ เจ็ด หลายกลุ่มหมุนเวียนเข้ารับการทดลองนะคะ เป็นรูปแบบการวิจัยเชิงกึ่งทดลองที่ดีแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมีกลุ่มตัวอย่างหลายกลุ่มถูกไหมแล้วก็หมุนเวียนไงมีกลุ่มทดลองหลายกลุ่มแล้วก็เป็นไงคะหมุนเวียนเนาะหมุนเวียนเข้ารับสิ่งทดลองหลายชนิดในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อแต่ละกลุ่มตัวอย่างได้รับสิ่งทดลองแต่ละชนิดแล้วเนี่ยจะวัดตัวแปรตามทันที รูปแบบการวิจัยนะคะจะเป็นดังที่คุณเห็นนะคะ จะมีคอลัมน์ทั้งหมดอยู่ ห้า คอลัมน์ด้วยกันถูกไหมคะ โดยคอลัมน์หนึ่งจะเป็นกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประกอบด้วย A B C D ระยะเวลาที่ หนึ่ง จะประกอบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม และก็ เอ็กซ์ สี่ นะคะ คอลัมน์ที่ สาม ค่ะ ระยะเวลาที่ สอง ประกอบด้วย เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สาม ระยะเวลาที่ สาม ค่ะ ประกอบด้วย เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สี่ และ เอ็กซ์ สอง นะคะ ระยะเวลาที่ สี่ ค่ะ คอลัมน์ที่ ห้า คือประกอบด้วย เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง และ เอ็กซ์ หนึ่ง ค่ะ เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ในกรณีของการสรุปตามตารางนี่นะคะ เราจะกำหนดให้ดังในเมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม และ เอ็กซ์ สี่ เป็นสิ่งทดลอง สี่ สิ่งค่ะ ไม่ใช่สิ่งทดลองเดียวกันนะคะ วิธีการวิจัยของรูปแบบที่เจ็ดนะคะ หลายกลุ่มหมุนเวียนเข้ารับการทดลอง มีขั้นตอนของวิธีการวิจัยจำแนกได้ สี่ ประเด็นค่ะ ประเด็นที่ หนึ่ง เลือกตัวอย่างจากประชากรให้มีจำนวนกลุ่มเท่ากันกับจำนวนสิ่งทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ สอง ของการวิธีการวิจัยค่ะ จัดอันดับกลุ่มตัวอย่างเข้ารับสิ่งทดลองแต่ละชนิดในช่วงเวลาต่างกันค่ะคุณนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ สาม วิธีการวิจัยคุณจะต้องวัดตัวแปรตามของทุกกลุ่มหลังจากที่ได้รับสิ่งทดลองแต่ละชนิดนะคะ ขั้นตอนที่ สี่ วิธีการวิจัยค่ะ ให้คุณหมุนเวียนกลุ่มตัวอย่างเข้ารับสิ่งทดลองและวัดตัวแปรตามหลังการทดลอง จนกระทั่งกลุ่มตัวอย่างแต่ละกลุ่มได้รับสิ่งทดลองจนครบทุกชนิดนะคะ การนำกลุ่มตัวอย่าง สี่ กลุ่มได้แก่ A B C D เข้ารับสิ่งทดลอง สี่ ชนิด ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ นะคะ ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน คุณสามารถแสดงได้ดังตารางนี้ค่ะจำแนกออกเป็น ห้า คอลัมน์เช่นเคย แต่ว่าระยะเวลาเราจะแบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ในอีก สี่ คอลัมน์ถัดมาถูกไหม จะมีคอลัมน์ สอง คอลัมน์ สาม คอลัมน์ สี่ แล้วก็คอลัมน์ ห้า ค่ะ จะเป็นอยู่ในหัวข้อเรื่องของสิ่งทดลอง ซึ่งสิ่งทดลองนั้นนะคะ ตามตารางคุณจะเห็นป่ะ เป็นในส่วนของคอลัมน์ สอง จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ซึ่งประกอบด้วย A B C D แล้วก็สิ่งทดลองตัวที่ สอง อยู่ในคอลัมน์ สาม นะคะ เอ็กซ์ สอง ประกอบด้วย B A D C นะคะ สิ่งทดลองในคอลัมน์ สี่ ค่ะ ประกอบด้วย เอ็กซ์ สาม คือ C D A B นะคะ แล้วก็สิ่งทดลองในคอลัมน์ห้าคือ เอ็กซ์ สี่ ประกอบด้วย D B C A นะคะ แนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลของรูปแบบที่เจ็ดนะคะ หลายกลุ่มหมุนเวียนเข้ารับการทดลองเป็นแบบไหน แนวการวิเคราะห์ข้อมูลของเขานะคะเป็นแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องนำผลการวัดตัวแปรตามของทุกสิ่งทดลองและทุกกลุ่มตัวอย่างไปเปรียบเทียบผลการทดลองนำผลการวัดตัวแปรตามของทุกสิ่งทดลองและทุกกลุ่มตัวอย่างไปเปรียบเทียบผลการทดลองโดยวิธีวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบสองทางค่ะ จะทำให้ทราบอิทธิพลของสิ่งทดลองแต่ละชนิดนะ แล้วก็ทราบในเรื่องของอะไรคะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งทดลองกับช่วงเวลาต่างๆที่ใช้ในการทดลองด้วยค่ะ ข้อดีเขามีไหมสองข้อค่ะ ข้อดีข้อแรกคือการวิจัยรูปแบบนี้นะคะ สามารถที่จะขจัดอิทธิพลที่เกิดจากความแตกต่างระหว่างกลุ่มตัวอย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ข้อดีข้อที่สองนะคะ การหมุนเวียนกลุ่มตัวอย่างทุกกลุ่มให้เข้ารับสิ่งทดลองทุกชนิด โดยมีการควบคุมลำดับที่ของแต่ละกลุ่ม เป็นการลดอิทธิพลค่ะของปัจจัยภายนอกที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากช่วงเวลาของการทดลองนั่นเองค่ะ ข้อจำกัดเขาก็สองข้อเช่นเดียวกันนะคะ ข้อแรกข้อจำกัดคืออาจมีปัญหาเกี่ยวกับความตรงภายใน โดยเฉพาะเกี่ยวกับวุฒิภาวะของกลุ่มตัวอย่างนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดข้อที่สองค่ะ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับความตรงภายนอก เกี่ยวกับอิทธิพลร่วมของสิ่งทดลองหลายๆชนิดที่ให้ติดต่อกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ รูปแบบของการวิจัยเชิงทดลองและกึ่งทดลองที่นำมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้เนี่ยนะคะ บางรูปแบบไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ครบถ้วน ครอบคลุม หลักการวิจัยเชิงทดลองและกึ่งทดลองที่กล่าวไว้ค่ะ